ยังมีเต็มเลยหมามุ่นอยู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ คือเก่า เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับมื้อนี้ขอแนะนำทีมงานก่อน
ครับผมน้องๆครับ
น้องรอง
สวัสดีครับน้องเล็กครับ
น้องเล็ก
สวัสดีครับไทยเน่ครับ
ครับขาดใคร
ขาดพี่ใหญ่ครับ
ขาดพี่ใหญ่เนาะมื้อนี้พี่ใหญ่บ่สบายครับพี่ใหญ่บ่ได้มาน้ำหมู่ แค่นั้นแล้วพรานจ่อยสิพาทีมงาน มา งัดหิน หาเขียดอีโม่ นะครับมื้อนี้ งัดหินหาเขียดอีโม่นะครับภารกิจ ที่เขาที่มาหา ก็คือนี่ครับ เขียดอีโม่ครับพี่น้องนี่ เขียดอีโม่ครับ พี่น้องเขาได้แล้วเขาก็จะไปปิ้งให้พี่น้องเขาให้ FC ติดตามว่า ปิ้งเขียดอีโม่มันนี่เป็นยังไง นะครับ ที่ได้หน่อยได้หลาย ขอให้ FC ตามผมมาครับพี่น้องไปพร้อมยัง
พร้อมคร
พร้อัมครับไป
บ
ครับดีๆไปไป
โคตรแข็ง แล้วครับแล้วครับมันยิงหนีผมเออ ครับตรงไงแล้วครับ
โอ้ยลื่น
ใหญ่หน่อยๆเอาอีกแล้ว
เขียดครับเขียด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 
เอาอีกแล้ว
เขียดครับตัวใหญ่ครับสองตัวนี่
ที่ไหนนั่น ตันเอาไหมตัน
นี่ละ อึ๊บอึ๊บ
น้ำแล้ว
ค่อย ค่อยค่อย
เอ้ยเขียดน้อยเขียดน้อย
อย่าไปเลี้ยว
ตอนนี้แม่นตะกะแตน ตะกะแตนมันโดดดิวะ
ได้
เออนั่นละ
มันยิงยางดิ ยางกับมันจะ
เขียนหน่อย
มันแม่นตะกะแตนดิ
ตายตัว
เขียนหน่อย
มึงด่า
เอาเขียนหน่อย
จุดน้อยโอ้
เอา
เขียนละ เขียดน้อย เขียดน้อยก็เอา
ตัวเท่าใดก็เอา
หมู
หน่อยครับเป็นลูกออดเอา
เขียดเขียดครับเขียด เขียด เอา
เห็นอีกแล้ว
ตัวแม่
จะไปจะมากันที่ นี่ หัวเดี๋ยวอ้อมจ้ะ ครับ ไม่ต้องเป็นที่เราก็เห็นนะนี่
เห็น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 
นะครับนี่แล้วครับนี่แล้วครับ เห็นปะครับเนี่ยนะ นั่นนะ เขียดครับเขียดนับหนึ่งสองสาม มาเนี่ย พี่ครับ พี่น้องเขียดนี่ เอาโอเคเอาเดี๋ยวใช่
หมดนะ เฮ้
เออ
ใต้หินนี่แม่
ดินมาทั้งเหี่ย ถือว่า
ขึ้นก่อน
จับได้จับได้
ได้เบอร์ละ
ได้มันไม่ไปใส่
ที่ไหนวะ
ขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
พี่อ่ะ เอา นะครับพี่น้อง
เอาใช่เลย
เกียรติโม่ครับ กำปากไปแล้วลูก
เอาเดี๋ยว
เกียรติโม่ครับ ครับพี่น้องถ้ามัก คลิปนี้นะครับ ก็ ให้กำลังใจ พรานจ่อยนี่ด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรานจ่อยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับ พรานจ่อยที่เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ หาผลงานดีๆ ให้พี่น้องได้ติดตามให้พี่น้องได้รับชมแล้วพี่น้องเนาะ
นี่นะครับ เขียดอีโม่นะครับนี่ ตัวไหนตัวใหญ่มีบดนี่
ในนี้ก็มีปู
นี่ครับปูกับมีเนี่ยครับ บ่ค่อยลายมันเลย
ในที่ห้อยนี่ไม่มีอะไรเลยนะ
พี่น้องครับ ตัวมักงี้ครับเป็นๆเลย ครับพี่น้องโอ้โห เกือบประทันครับเกือบประทัน เกือบประทันครับ นะครับ
ชอบว่ะ
ช่างจ้อยกับ
โอ้ปีเตอร์เฮ้ย
ช่างจ้อยก็เป็นคนเลี้ยวหน่อยนึงครับเลยทัน
เป็นหูสิ อ้าวก็เป็นหู พ่อพวก
มา
เสียงวิ่งนี่นะ
กินน้ำปาดเลยเหรอ เจ๊ เจ๊ เสียเรื่องมาพองด้วย
เขียดปาด
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยมาปิ้ง
เขียดตะปาดท้อง
เขียดที่เหลือง
เขียดอีเหลียง
เขียดที่เหลืองครับเขียดที่เหลือง นี่แหละแซ่บอ่ะ
อ่ะคือไม่จี้มาอ่ะ
ไปปิ้งไปปิ้งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ พี่น้องเอ้ย พี่ครับ เจ็ดโม่ตัวนี้พี่น้อง เออนี่บาทนะ
ปาด
ปุ๊บคักอ่ะ พี่ครับพี่น้อง
นี่มีปวก เอ้ยปวกทหาร
เอ้ยได้พอปิ้งแล้วครับ เอ้ยได้พอปิ้งแล้ว
ตอนนี้ครับคนถือของให้เก็บของหมด ดูดิ มีแต่ของกูได้แค่นี้กูได้เท่าเดิม
น่ะมีแต่ปวกไหม
มีแต่ปวก
นี่เลยแม่ บ้องมัน
ที่อยู่อาศัยปวก
ทางนี้เป็นไดนะครับ
เงียบครับเงียบ เห็นเลย สู่พานใจว่าได้ครับ พานใจเราเก่งโพด
เอา ปุ๊บเอาไงเขาก็นี่ อึ๊บ พี่น้อง
ไปแล้ว
พี่น้อง นางโมครับ
เอา
เอาอย่างนี้เขาอย่างโม ตกลงที่พูดจะพูดที่ลูก
น้ำผกเอ้ยน้ำไม่กวาดพวก
ปูอะไรครับปู
ถ้าเราเจอทางแบบนี้ แนะนำให้ถอดเกิบ
ล้างเกิบนะครับ น้ำจึงคู ถ่ายคลิปอันนี้
พี่น้อง ได้เลยครับ เจดิโมครับ
นี่พี่ชาดู
มา เรียกมาใส่ดู เออปูครับปู ปูครับปูได้ปู ปูก็ได้
ใจมา
เขียดก็ได้
แล้ว
จับเลย
เราจะหูแก
นาคอนด้า
พอเปิดออกมางูนะ
นาคอนด้า
มันคืออะไรวะ
นาคอนด้า ปูครับพี่น้องปู ปู
โอ้ อันนี้มาเต้ เฮ้ยอันนี้เฮ้ย เลี้ยวเลย มันหมุนอยู่เลี้ยว เลี้ยว ตัน
นี่
โอ้ไปแล้ว
แล้ว
พูล่า
ผมไม่
เมื่อยครับ ขม
เมียหลายน้องเล็กเมียหลาย
พี่กลาง พี่กลาง กินน้ำวะบ่
พักยกครับแชทไฟแชทแบตจะหมด
ไม่เล็กนะ
นะครับรุ่นก้อนนี้ครับพี่น้อง โอ้อนาคอนดาอนาคอนดาอนาคอนดาครับเลื่อยไปแล้ว
มันกัดคนมาครับเนี่ย
บกัดลูกบกัด
ใช่เหรอ
เขาอยู่ที่เขา อยู่ที่เขา จะไปแล้ว อึ๊บ อีกอยู่ตรงนี้
อาออนอา
ตรงนี้
พ่อยังพ่อนะคนได้
เดี๋ยวจะจับให้ดู
พี่ตัน
จับให้ดูครับอนาคอนดา
อนาคอนดากินเขียด
เชื่อครับพี่น้อง
ได้เกียรติเลย
นี่ครับอนาคอนดา
มันไม่กัดเหรอ
พี่น้อง
มีพิษไหม
นี่หัวมันครับ ลิ้น ดมกลิ่นด้วยลิ้นนะครับดมกลิ่นด้วยลิ้นนะครับ
อ๋อลุงไก่
อนาคอนดาครับพี่น้อง
มีพิษไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มีลูกอนาคอนดาครับอนาคอนดาคือเป๊ะเลยครับหัวเขา คืออนาคอนดาเป๊ะเลย
ปล่อยเขาไป ให้เขาไปหาลูกเมียลูกแม่
เอาแล้วนะหนึ่งสองสามไป
บ๊ายบาย
ไปเลยครับ พี่น้อง อยู่ใส่ พี่น้องครับ มาหาเขียด มาพ่อห้อยหมูครับไม่นี่ ห้อยหมูพี่น้องห้อยหมูปลา นี่ครับขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปนี่ครับห้อยหมูปลาขึ้นไปนี่ ขึ้นไปภูเขียวครับ นี่สัตว์ป่าหลายครับสัตว์ป่านานาชนิดหลาย นะครับภูเขียวเขาเนี่ย ครับพี่น้องนะครับหลังจากเขาไปไง่หินหาเขียดอีโม่มานะครับเขาก็ได้เขียดอีโม่ได้ปูมานะครับ นี่ครับเขียด พี่น้อง แล้วก็ปูนะครับได้ผักไปกินกับแจ่วนะครับ นี่ผัก จักรจันทร์นะครับพี่น้องมักคลิปนี้ โปรดให้กำลังใจพานจอยคนต้นน้ำซีกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ